เฮ้ย ลืมบอกทุกคน 4 คันที่จอดตรงนี้นะ เปิดจองแค่ 10 บาท เฮ้ย ราคามันดี ราคามันจึ้ง แล้วมันพร้อมใช้งานทุกคนเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วด้วย นี่ โอ้โห โดนใจวัยรุ่นใครที่จองกับเนเน่ก่อนสิ้นเดือน ขับฟรีไปเลยผ่อนกันอีกทีปีหน้า เอาใจวัยรุ่นสายที่อยากเป็นนายตัวเองค่ะ คันนี้นะ ที่เนเน่เอามาจอดรวมกันตรงนี้นะ เป็นรถเข้าใหม่ที่พร้อมใช้งานนะคะ ขึ้นตู้มาให้ใหม่หมดแล้ว และที่สำคัญถ้าลูกค้าเอาไปทำตู้เองนะ บอกเลยว่าราคาขั้นต่ำอยู่ที่ 20,000 ขึ้นไปแน่นอนนะคะ คันแรกเลย Ford เฮ้ย ลืมบอกทุกคนที่มาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ ราคาไม่เกิน 500,000 บาท และทุกคันนะคะ เป็นรถปี 2018 ขึ้นทั้งนั้น เริ่มที่คันแรกเลยค่ะ Ford Ranger คันนี้รถปี 2018 นะจ๊ะ สวยๆ กริบๆ ดูตาไฟเขาซะก่อนนะคะ แล้วดูสีรอบคันนะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เกียร์กระปุก 6 สปีดนะ ล้อหน้านะคะ และล้อหลังนะคะ เป็นล้อกระทะจาก Ford Ranger เดี๋ยวเน่ๆให้ดูด้านในอะเน่ๆเปิดประตูให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยค่ะ คันนี้จะแจ่มแจ๋วกว่าคนอื่นตรงที่ดูเห็นไหมเบาะความสวยนะคะ เดี๋ยวเน่ๆจะไปให้ดูฝั่งนู้นทุกคน เน่ๆจะไปอธิบายรายละเอียดให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่เลย ก่อนอื่นเลยค่ะ คันนี้นะพวงมาลัยเป็นทั้ง power และ multi function นะคะ สามารถแบบว่าเปิดเพลงเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะ แล้วก็ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ คันนี้นะ ราคาไม่เกิน 500,000 และรถปี 2018 เครื่องยนต์ 2.2 คันนี้ราคาไหนเล็งสิ 365,000 บาทค่ะ 365,000 บาท 4 คันที่จอดเรียงวันนี้จองแค่ 10 บาทเป็นนายตัวเองได้เลยนะ และเอาไปทำมาหากิน จะบอกว่าใครที่จองกับเนเน่ก่อนสิ้นเดือน ขับฟรีไปเลยผ่อนกันอีกทีปีหน้า ไปดูห้องเครื่องคันนี้กันค่ะ นี่ข้อดีของ Ford นะ ไม่ต้องค้ำลูกค้า เพราะว่าเขามีโช้คคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มคานหน้าเดิม ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะ กริบมากคันนี้สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะ เปิดโชว์แบบนี้เลย เปิดโชว์แบบนี้เลยนะคะ ถูกใจหรือยังถูกใจหรือยังถ้าไม่ถูกใจ ยังไม่ได้อยากได้ Ford อยากได้เป็นแคปเวลาไปขนของเนี่ยต้องเอาครอบครัวไปด้วย คันนี้เลยค่ะกับ Toyota Revo คันนี้รถปี 20 นะ คันนี้รถปี 20 นะคะ หน้าหมูป่าหล่อๆเลยนะคะ สีดำเงา เฮ้ย ไม่ใช่ สีเทาดำ คันนี้นะเนเน่จะบอกว่าหน้าใหม่โฉมใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋ามาดูด้านในนิดนึงสำหรับคันนี้จะได้เป็น smart cab เห็นไหม แต่อาจจะเปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าจอดไว้แคบมากๆเลยนะคะที่รัก คันนี้นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะ เกียร์กระปุกนะ แล้วคันนี้นะคะเนเน่จะบอกว่ามีหน้าจอมาให้แล้ว สามารถเปิดทีวีเปิดการ์ตูนให้ลูกให้หลานได้เลย คันนี้เปลี่ยนแม็กมาให้แล้วด้วยนี่ โอ้โห โดนใจวัยรุ่นสายแต่งสายซิ่งไหมล่ะ เปลี่ยนให้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะ คันนี้นะ4คันที่จอดตรงนี้นะ เปลี่ยนให้หมดเลยเปลี่ยนให้หมดเลย ใครไม่อยากได้ล้อกระทะ อยากได้ล้อแม็กจัดให้ และรีโวปกติต้องค้ำใช่ไหม คันนี้จัดไปค่ะ โช้คไปเลยคู่หน้า และของ toyota แท้นะ มีโลโก้ toyota นะคะ คันนี้มี ABS มาให้แล้วด้วยนะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่สวยๆกริบๆ ถ้า toyota ยังไม่ถูกใจ มานี่เลย Mitsubishi Triton เฮ้ย ทุกคน ตาไฟใหม่อะไรขนาดนี้ อันนี้คือหน้าเดียวกับ Xpander เลยนะ หน้าเดียวกับ Xpander ถามว่าทำไมถึงหน้าเดียวกับ Xpander นะคะ คันนี้รถปี 2021 นะ ไททันปี 21 นะคะ สีขาวสวยๆเลยนะ โอ้ย พร้อมใช้งานสุดๆนะคะ คันนี้ดูด้านในหน่อย ด้านในสวยๆกริบๆค่ะ พวงมาลัย power นะ เกียร์กระปุกเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะใครสนใจ ให้รีบโทรมาให้ไว ย้ำว่าทั้ง 4 คันนี้นะคะ เนเน่เปิดจองแค่ 10 บาท ลูกค้าเปิดจองแค่ 10 บาทนะคะ และผ่อนกันอีกทีปีหน้าเอาออกไปใช้งานกันได้เลยนะ หาเงินจ่ายค่างวดกันได้ชิวๆเลยนะคะ เปิดห้องเครื่องให้ดูความเนียนความกริบของห้องเครื่องนะคะ ให้ดูความเนียนความกริบของห้องเครื่อง คันนี้ราคาแค่ หายใจก่อน 439,000 439,000 บาทเท่านั้น เฮ้ย ราคามันดี ราคามันจึ้ง แล้วมันพร้อมใช้งานทุกคนตู้คือมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาคันถัดมาค่ะ เมื่อกี้อยากได้ toyota แหละ แต่ว่าไม่ได้อยากได้แคปอยากได้ตอนเดียว คันนี้ได้เลยนะคะสำหรับรีโวหน้าเดิม แล้วก็ตาไฟเนี่ยใสๆสวยๆเลยนะ เห็นไหมตาไฟนะคะ แทบจะไม่แบบผ่านการใช้งานเยอะเลย และคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะคะ มีฝาครอบมาให้ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะ และภายในค่ะ นี่เลย พวงมาลัย power เบาะหนังค่ะ เกียร์กระปุก หน้าจอแบบนี้ของ Toyota ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้แล้วนะ ด้านข้างนะคะ สามารถแบบว่าปรับกระจกไฟฟ้าได้แล้ว และคันนี้นะ ตู้สูงกว่าใครเขาเพื่อนเลย ตู้สูงกว่าใครเขาเพื่อนเลยนะจ๊ะ ใช้งานหนักนะคะ ใช้ขนของเยอะนะ คันนี้ได้เลย มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยๆนะคะ แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้ม ABS มีให้แล้ว รับประกันรถทุกคันที่เอามาจอดวันนี้ เปิดจองน้อยแต่รับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะคะ และทุกคันเปลี่ยนยางให้ใหม่ทุกคันนะคะ ทั้ง 4 ล้อ 4 เส้น ผ่อนกันอีกทีปีหน้าจองแค่ 10 บาท ใครพร้อมรีบโทรเข้ามาค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง วันนี้นะคะเนเน่ขอตัวลาไปก่อน ย้ำว่าจองแค่ 10 บาท ใครอยากเป็นนายตัวเองรีบโทรเข้ามาราคาไม่เกิน 500,000 รวมมิตรมาให้เลยนะคะ มีประวัติดี เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ไปเลย ทุกคันลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อย ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เอาออกไปใช้งานได้เลยนะคะ รีบโทรเข้ามา รีบโทรเข้ามาไม่มีการหลอกกันนะคะ ลูกค้า จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน เซ็นสัญญาฟรีถึงหน้าบ้าน รีบเลยค่ะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อน คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า